เอยโยวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับเกม NBA เดี๋ยวมาดูว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าจากการเล่นเกมนี้มาหลายตา แต่ผมก็ไปเล่นหลังไมค์มาเยอะแหละ แต่อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ เป็นคลิปที่ดองไว้แล้วผมเอามาทำใหม่ เพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบมาทำคลิปใหม่ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วมาทำใหม่ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าและเล่นเป็นไง อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมถ้าผมเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ หรือว่าแบบพูดไม่ถูกใจใครแบบบางครั้งอ่ะ อันนี้ผมก็ขออภัยไว้ก่อน
She used to diss me on the gram, hope she doing well. Now when she hears about me, it's my name that's ringing bells. I really did this shit, I took my time, and I ain't never gonna let nobody come take what's mine. And they can reach my phone number if they wanna sign. I'm tryna be the biggest artist by like 29. People that hating, but for no reason. Right to the block,
ไอโยวันนี้มาอยู่กับมาตินกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมเล่นเกมอะไร เกม NBA Infinite แล้ววันนี้ผมมาเล่นในตำแหน่ง PF โดยที่ไม่ได้เล่นตำแหน่ง PG มาเนิ่นนาน วันนี้ผมจะมาเก็บแรงแบบ บุมบัมซัมเบ้ ผมจะเล่นแบบไม่หยุดหย่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสัก3
All of the players are ready.
ตาก่อนลงคลิป
Get ready.
แล้วเดี๋ยวผมไปเล่นหลังไมค์มา
Game begins.
ดูว่าผมจะดันแรงได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เปิดมาก่อนนะครับ
The offense is moving up the court.
เพื่อนไอ้นี่ลูกไม่ได้นะปึ๊บ ผมต้องคอยตามประกบ ก่อน
Not a good shot.
สวยแล้วเพื่อน rebound ได้
Embiid grabs the rebound.
แล้วผมชู3แต้มเลยดีไหม
Great pass.
ส่งดีกว่า แล้วผม สกรีนให้
Nice pick and roll.
ปึ๊บ ดังเลยเพื่อน เอาเรื่องจัด แต่ไม่เข้าไม่เป็นไรครับผม
A forced shot, and Siakam hits the shot for 2 points.
แล้วผมปิดสกอร์ได้แค่นั้นแน่ 2-0 โหเจน แต่จังหวะนี้เขามานะครับผม เขาวิ่งไปดังแน่เลยอุ้ย แล้วโดน ตบอย่างนี้เรียบร้อยดีครับ
Embiid blocks the shot.
สวยแล้วเพื่อน rebound ได้ ไปสกรีนให้ดีไหมเนี่ย เหมือนเพื่อนเขาจะเล่นได้นะครับผม ไม่ต้องมีผมก็ได้ ปึ๊บ โอ้โห แล้วเพื่อนชู สวยจัด
Embiid hits the shot for 2 points.
2 แต้ม ตอนนี้ก็สกอร์ 4-0 นะครับผม เดี๋ยวผมพยายามการย่อน
He passes.
หลุดไปเนี่ย แล้วผมตามทันด้วยแค่นั้นเนี่ย
Embiid grabs the rebound.
แล้วเพื่อน rebound ได้สวยจัด ปึ๊บ เข้าให้ โอ้โห 2 แต้มแล้วเนาะ
Siakam is the league's new king of the North.
อันนี้ก็สกอร์ 6-0 แล้วนะผม ทีมผมนำอยู่ 6 แต้ม อีก 2 นาทีจบเกมนะ อันนี้ผมพยายามตามก่อน
Not a good shot.
แล้วเพื่อน rebound ได้สวยจัด
He forced out.
แล้วส่งไปวงนอก มาสกรีนให้ดีกว่า
That was a successful pick and roll right there.
แต่เหมือนจะยืนบังไม่เป็นไรครับผม ตะกี้ผมน่าจะไปรอใต้แป้นว่ะ ถ้ารอใต้แป้นเพื่อนน่าจะไอ้นี่ได้ สว ย
Embiid blocks the shot.
ตะกี้เพื่อนรอตบเลย ตะกี้ผมนึก ว่าเพื่อนหลุดนะเลยปล่อย
He passes. Embiid hits an uncontested three-pointer.
โอ้โหแล้วเพื่อนชู3 แต้มด้วยสกอร์ 9-0 สวยจัดตานี้ ทรงเริ่มมา ทรงเริ่มดีแล้วผมกันอยู่ โอ้ยหลุดไปเนี่ยผมปล่อยหลุดว่ะโอ้ยโทษเพื่อน
Tatum hits the shot for 2 points.
จังหวะนี้ขอโทษจริง
Nice pick and roll. That was a well-executed tomahawk dunk.
สวยแล้วโล่งๆ 2 แต้ม ตอนนี้สกอร์ 11-2 นะครับดูภาพช้า เพื่อนดังโหดจัด
The offense is moving up the court.
มาครับเปิดมา เหลือนาทีครึ่งนะครับผม โอ้ยว่าจะมา steal
It's time for Lillard to take over.
ไม่ ได้เลย ตะกี้ผมน่าจะวิ่งเข้านะถ้าวิ่งเข้า ฝั่งหนูจะได้ติดแดง แต่ไม่เป็นไรครับ ผม
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
15-5 นะครับผมนำอยู่7แต้มอันนี้ผมเป็นฝ่ายรับนะ พยายามวิ่งปิด
Not a good shot.
ผมจะไม่กดกันนะเพราะว่า
Embiid grabs the rebound.
เวลา
Good ball movement makes this game went down to the wire.
โดน คอใส่อย่างเงี้ ย แบบ คอซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วตัวเราจะติดสตันผมเลยไม่ค่อยกดกันเท่าไหร่จะกดเป็นที อันนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสตาร์ III <laughs> สตาร์3อันนี้ก็ตัดมาตาต่อมา
All the players are ready.
เลยนะครับผม
Get ready for the game to begin.
แล้วผมเล่นเป็นลาเมโล
The offense is moving up the court.
แล้วเพื่อน rebound ไม่ได้ไม่ เป็นไรครับผม เราเป็นฝ่ายรับ
Nice pick and roll. A forced shot, and it hit.
ผมพยายามตามฝั่งเขานะ
Great pass.
ไม่ให้หลุด แต่เหมือนจะหลุดแล้วหรือเปล่า
This game went down to the wire.
แล้วเพื่อนตบ สวยจัด ตบโหดเหมือนกด โอ้โห แล้ว dunk
First score of the game.
Euro step dunk โหดจัด บับเขาให้ ไม่โดนไม่เป็นไรครับผม
Not a good shot.
เพื่อน rebound ได้
He forced that one up.
ปึ๊บ โอ้โห 3แต้ม ไม่เข้าอ่ะโทษว่ะ
It hits the rim, but doesn't go in.
เพื่อน ส่งดีกว่าวะ ตะกี้ผมเล่นเองไม่ได้
That was a successful pick and roll right there.
น่าจะส่งให้เพื่อนน่าจะดีสุดนะครับผม
He passes. That shot was off the mark. Adebayo grabs the rebound.
ตะกี้ผมไม่น่ารีบเลยวะ ผมพลาดหลายช็อตเลย บับเขาให้ โอ้ โห
This game went down to the wire.
นึกว่าได้ ไม่เป็นไรครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้เพื่อนกันดีจัดอะ เขาเล่นในกันไม่ได้เลย แล้วผมพลิก ส่งให้เพื่อนดีกว่า
Great pass.
3แต้ม
A forced shot, and it hits the rim.
โอ้ย ไม่ เข้า
Adebayo hits the shot for 2 points.
สวย แล้วเพื่อนโล่งๆเลยตะกี้นี้ สกอร์ 4-0 นะครับผม แล้วฝั่งนู้นเขาวิ่งเร็วจัดเขาพิวจัดเอวพิวจัด นึกว่าจะหลุดซะละ มอบเขาให้ <laughs> สวยจัดเพื่อน
Not a good shot. He forced that one.
แล้วเพื่อน rebound ได้ด้วย บอบเขาให้3แต้ม
Ball hits the three-pointer.
สกอร์ 7-0นะครับผมทีมผมนำ
Nice pick and roll.
เมื่อกี้เพื่อนกันให้อย่างดีครับแบบ โอ้โห
Great pass.
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอ้ย steal ไม่โดนอ่ะ โอ้ยเกือบแล้ว
There's only a few seconds remaining.
แล้วเขาล้อลอกผม
They'll need to make a move. He grabs the rebound with ease.
สวยจัด เพื่อน เพื่อน rebound ไป4แล้วนะครับผม โอ้ยนึกว่าเพื่อนจะ dunk
A forced shot, and it hits the rim. That was a successful pick and roll right there. Great pass.
ตะกี้ว่าจะ <laughs> สกรีนให้เพื่อนแต่เหมือนมาขวาง
Ball hits the three-pointer.
แล้วชู3แต้มอัดหน้าไปตะกี้
The offense is moving up the court.
โหดจัด
What a great game!
อันนี้สกอร์อันนี้ก็ จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับสกอร์10-0อันนี้เพื่อนก็ได้ MVP ไปนะครับผม แล้วก็ขึ้นเป็น star I2แล้วนะครับผม นี่นะครับสกอร์เดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนก่อน ตอนนี้เพื่อนเล่นดีกันจัด เดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลยนะครับ ตาต่อมาผมเล่นเป็น PM นะครับผม มา เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนะครับ มาแล้ว ผมว่าตานี้น่าจะหนุกแน่นอน ดูจากทรงละ
Welcome to another exciting matchup in NBA Infinite.
อันนี้ก็รอเพื่อน rebound นะครับผม
The offense is moving up the court.
เพื่อน rebound ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวพยายาม กัน
Not a good shot. Siakam grabs the rebound.
เฮ้ยเพื่อนหลุดไปนะ เหมือน center ผมจะหลุดนะ
That was a successful pick and roll right there.
หรือเปล่า เดี๋ยวไปบัง ให้เพื่อนก่อน โอ้โห แล้วสวยจัดโล่งๆ
A forced shot, and it hits the rim.
โอ้ย ตะกี้ติดฟ้านึกว่า
Great pass.
เขียว
He steps back to create space.
ตบยัดเลยเพื่อน บอบเขาให้ เขาเรียกว่าตบขู่ไปทีนึง โอ้ยโดน 2-0 เลย
First score of the game.
ไม่เป็นไรครับผมเกมยังไม่จบ แล้วเพื่อนติดแบ็คเข้าด้วยโอ้โหโหด เกิ
Lillard hits the shot for 2 points.
น แล้วผมต้อง พยายามกันใน สวยจัด
He grabs the rebound with ease.
โอ้โห3 แต้ม
Check your watch. It's Dame time.
โหดเกินเพื่อนสกอร์5-2แล้วนะผม
He steps back to create space.
แล้วฝั่งนู้นเขาพลิกหมุนตัว ผมว่าหลุด
That quick crossover took the defender.
เกือบ
Not a good shot.
แล้วผม rebound ได้ส่งให้เพื่อนดีกว่า
He forced. He passes.
เดี๋ยวสกรีนให้เพื่อนก่อน
Nice pick and roll.
บาปเขาให้
A forced shot, and it hits the rim.
โอ้โห ยังดีนะเพื่อนเพื่อนยังได้
This game went down.
และนายเขาหนาจัด
He grabs the rebound with ease.
แล้วผม 3 แต้มโล่งๆอย่างนี้ 8-2 นะครับ
Good ball movement makes scoring easy.
ผมนึกว่าจะไม่เข้าซะละ โหดเกิน บาปเขาให้ ส่งให้เพื่อนก่อน
He passes.
แล้วสกรีนปุ๊บ สวยจัด สกอร์ 10-2 นะครับ
Lillard hits the shot for 2 points.
ผมตะกี้สวยเกิน แล้วเหมือนฝั่งนู้น เขาจะดังหรือเปล่า โอ้โห
Gordon finishes with a soft and easy dunk.
โดนดังแสก หน้า
The offense is moving up the court.
ไม่เป็นไรครับ ผมคนเรามีผิดพลาดกันได้
That was a successful pick and roll right there.
อุ้ยตะกี้ผมน่าจะสกรีนให้เพื่อนว่ะ
Check your watch.
สวยแต่ เข้า
It's Dame time.
อุ้ย
Great pass. There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
โดนไหม เนี่ยโดนไหมเนี่ย โอ้ นึกว่าโดน
It hits the rim, but does he grabs the rebound with ease.
บาปเขาให้
A forced shot, and it hits the rim.
สวยแล้วเพื่อน rebound ได้
Not a good shot. He forced that one.
โห เพื่อนถอยหลังยิงด้วย โหดจัด อุ้ยมาไม่ทัน
Good ball movement makes scoring easy.
โอ้ตะกี้มาไม่ทันอ่ะพลาดเลย มาผมต้องแก้มือแล้ว ปับ แล้วโล่งๆ <laughs> รอเลยนะครับตะกี้ผมจะกดส่งไอ้เพื่อน แต่ไป
Definitely some contact there, but the shot goes in.
กดยิง ตะกี้ติดเล่นไปหน่อย
He passes. He steps back to create space.
โห แล้วฝั่งนู้นเขาล้อหลอก อุ้ย โล่งด้วย
Where was the defense?
เขาหาช่องดีจัด
Somebody hit the snooze button.
เอลพิวด้วย เดี๋ยวมาสกรีนให้เพื่อนก่อน
Nice pick and roll. That shot was off the mark.
ไม่เป็นไรครับผม
He grabs the rebound with ease.
บาปเขาให้แ
Siakam hits the shot for 2 points.
ล้วผมดังอัดเลยแค่นั้นแหละ
Great pass. This game went down to that mid-range shot is unstoppable.
โอ้ยไม่ทันว่ะ ตะกี้เขาวิ่งมาไวเกินอ่ะ ผมวิ่งมาไม่ทัน แล้วผมตะกี้เอ้า เดี๋ยวว่าเพื่อนจะยิง3แต้ม สวยนะ ครับ อย่างน้อยเพื่อนก็ได้
This game went down to the wire.
<laughs> ตอนนี้ก็จบไปสกอร์ 17-10 นะครับผม ฝั่งผม ชนะนะ แล้วเพื่อนก็ได้ MVP นะครับ เป็นตำแหน่งของเซนเตอร์ เดี๋ยวกดไลค์เพื่อนก่อน ทางนั้นผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย